สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Mental Health Around รายการที่จะสร้างความรอบรู้และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิตครับพบกับผมเช่นเคยนะครับหมอจงยุทธผิวขำผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ในช่วงนี้หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สายด่วนสุขภาพจิตนะหลายๆท่านก็อาจจะเคยใช้บริการนะครับซึ่ง บางท่านเนี่ยมีปัญหาแล้วไม่รู้จะปรึกษาใครหรือจะไปพูดคุยระบายกับใครนะฮะทาง กรมสุขภาพจิตเองปัจจุบันเราก็มีอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสายด่วนสุขภาพจิตเพื่อนแปลกหน้านักฟังปัญหาและให้คำปรึกษาอย่างเข้าใจนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับที่เรียกได้ว่าอยู่ในวงการของสายด่วนสุขภาพจิตด้วยนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับพี่ประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการพิเศษจากโรงพยาบาลสวนปรุงขออนุญาตเรียกพี่เบิร์ดนะครับสวัสดีครับพี่เบิร์ดครับ
ครับ สวัสดีครับมอสครับ ก็ยินดีที่ได้กลับมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะครับ และคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับสำหรับวันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะได้คุยกันคือเรื่องของสายด่วนสุขภาพจิต เพื่อนแปลกหน้านักฟังปัญหาและให้คำปรึกษาอย่างเข้าใจด้วยครับ ว่าที่มีที่มาที่ไปยังไงเนาะจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยกับสายด่วนสุขภาพจิต หรือเรามักจะมีทับศัพท์ว่าฮอตไลน์ครับ
ครับ
ซึ่งก็มีแบบ เราเวลาที่เรารู้สึกไม่สบายใจเนี่ยเราก็ โดยธรรมชาติส่วนใหญ่เราก็มักจะคุยเรื่องที่เราไม่สบายใจกับคนในครอบครัว กับสมาชิกในบ้านกับเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรกับเรา เราอาจจะคุยกับคนที่เรารู้สึกว่า ไว้วางใจสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่ารับฟังปัญหาอย่างเข้าใจด้วย แต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ยบางเรื่องบางอย่าง ก็เป็นเรื่องที่แบบ อยากจะ หาใครสักคนรับฟังอย่างเข้าใจ รับฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนก็ใช้บริการของสายด่วนสุขภาพจิต ซึ่งก็มีมานานเป็น 20-30 ปีแล้วครับ
ครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่เราได้อยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องสายด่วนสุขภาพจิต นะครับว่าเอ้ยคนฟังแปลกหน้าแต่ฟังอย่างเข้าใจแล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยเนี่ย ก็เป็นตัวที่บอกว่าเวลาคนเรามีความทุกข์บ้าง หากบางเรื่องคุยกับคนในบ้านหรือคนใกล้ชิดแล้วรู้สึกว่า ไม่รู้จะปรึกษาอะไรและอยากได้ข้อมูลที่เป็นความเข้าใจ แล้วก็มีเนื้อหาที่ทำให้เรารู้สึกว่าสุขภาพจิตของเราได้รับการจัดการหรือรู้สึกดีๆกับตัวเอง ก็เลยมีการใช้บริการของสายด่วนสุขภาพจิต โดยเพียงง่ายๆครับ โทรศัพท์เข้ามาที่หมายเลข 1323 4 ตัวง่ายๆครับ 1323 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้ว่าจะโทรศัพท์มือถือ หรือจะใช้โทรศัพท์บ้านก็แล้วแต่ ก็โทรได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ และเป็นความลับด้วยครับ
ครับ ถามนิดนึงครับพี่เบิร์ตว่าเจ้าสายด่วนสุขภาพจิตเนี่ยครับมีที่มาที่ไปยังไงครับทำไมเขาถึงได้จัดให้มีฮอตไลน์หรือว่าสายด่วนสุขภาพจิตขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็คือว่าเวลาที่คนเราไม่สบายใจอย่างที่บอกกับมอสแล้วก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่า เวลาที่คนเราไม่สบายใจบางทีก็อยากจะมีใครสักคนที่รับฟังอย่างตั้งใจรู้สึกว่าเขาสำคัญ หลังจากที่เขารู้สึกว่าบางเรื่อง อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนที่มีประสบการณ์หรือมีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็รับฟังเขาอย่างเข้าใจเนี่ยก็เลยเริ่มต้นก็อาจจะถ้าย้อนความไปได้จริงๆเนี่ยบริการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ น่าจะมีเกือบทุกภูมิภาคครับแต่เท่าที่เคยรับทราบนี่ก็เริ่มต้นจากกรุงเทพ จากโรงพยาบาลต่างๆจริงๆเราอาจจะเคยได้ยินจากโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาแล้วอาจจะโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือหลายๆที่ที่แบบให้บริการฮอตไลน์นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการขยายเครือข่ายว่าบริการปรึกษาทางโทรศัพท์
อืม อ๋อ ครับ
เราเรียกว่าเป็นฮอตไลน์สายด่วนสุขภาพจิต ให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ ตอนนั้นนี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกคนจะต้องโทรศัพท์ไป แล้วก็ได้คุยกับคนที่อยากต้องใช้คำว่าคนฟังหรือคนที่สนทนาด้วยแปลกหน้าแต่กลับเมื่อใช้บริการแล้วรู้สึกอิ่มใจ
ครับ
ช่วงนั้นก็คงต้องเสียค่าบริการแต่หากย้อนไป
อืม
20-30 ปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย เรายังใช้โทรศัพท์บ้านอยู่เลย
ครับ
ซึ่งเราโทรกี่นาทีก็ตามก็ครั้งละ3บาท
อืม
เน้นนะครับว่าครั้งละ3บาทปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ว่า ด้วยยุคทันสมัยและโลกาภิวัตน์ที่ดีขึ้น ต้องบอกว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านเรานำสมัยโดยเรียกว่าน้อยมากที่จะบอกเคาะประตูทางบ้านหลังนึงจะมีโทรศัพท์บ้านอยู่ในประจำบ้านอยู่เนี่ย
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าจะเอามาตั้งเพื่อไปเป็นอุปกรณ์หรือการสื่อสารบางอย่าง ของการใช้บริการเครือข่ายไร้สายสำหรับที่จะไปอินเทอร์เน็ต
ครับ อื
สังเกตไหมครับว่า
ม
ครั้งละ3บาทก็อุ่นใจอิ่มใจ
ครับ
แต่ตอนนี้โทรศัพท์มือถือเข้ามาก็มีคนใช้อาจจะน้อยลงเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยทางกรมสุขภาพจิตก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อ10กว่าปีที่แล้วก็บอกโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องมีการ
อืม
เซ็นสัญญาหรือว่า MOU กันได้ทำพันธสัญญาด้วยกัน กับทางกสทช.หรือบริการที่เป็นเครือข่ายที่สำคัญมากของโทรคมนาคมนะครับว่าเราจะได้ให้บริการทางโทรศัพท์โดยที่
ครับ
คุณผู้ฟังทางบ้านหรือคุณผู้ชมที่มีปัญหาความทุกข์ใจโทรศัพท์เข้ามาแล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
อื
ที่สำคัญคือโทรศัพท์มือถือก็ไม่เสียด้วยครับ
ม ครับ
ซึ่งตรงนี้ทำให้การเข้าถึงบริการทั่วถึงฉับไวแล้วก็ครอบคลุมด้วย
ครับอืมที่บอกว่าฮอตไลน์นี่คือหนึ่งคือไม่เสียค่าบริการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังให้บริการ24ชั่วโมงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วที่สำคัญคือฮอตไลน์โทรปุ๊บก็ติดปั๊บ แต่ปัจจุบันอย่างที่บอกว่า
อืม
จากที่เรารู้สึกว่าเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพใจเป็นเรื่องคุยได้ เราก็มักจะพบว่าเป็นธรรมดาที่เวลาคนเราเจอสภาพการเปลี่ยนแปลงของชีวิตการดำรงชีวิตที่แบบทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรืออะไรต่างๆแม้กระทั่งแต่สุขภาพจิตของครอบครัวเองเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่า เรื่องหัวใจเป็นเรื่องสำคัญห
คัรับ
วใจที่นี้หมายถึงจิตใจนะครับคือสุขภาพใจของเราก็ต้องบอกว่ามีผู้ใช้บริการเยอะขึ้นอาจจะมีผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ที่เป็นแบบนิรนาม
ครับ ครับ
คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นกับคำว่าสมาคมสมาริตัน
อื
หรือบางทีก็มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่ให้เปิดให้บริการโดยที่
ม
ไม่แสวงผลกำไร
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็ให้บริการแต่บางทีก็อาจจะมีข้อจำกัดว่า อาจจะต้องมีค่าบริการโทรศัพท์เข้าไปคือค่าใช้จ่ายบ้างแม้ว่าเดี๋ยวนี้มันจะเล็กน้อยลง แต่พอตอนนี้1323เข้ามา10กว่าปีแล้วก็ตามนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังใช้อยู่เนี่ยนอกจากที่มอสบอกว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายโทรได้24ชั่วโมงแต่หัวใจที่สำคัญอีกข้อนึงคือจะมีคนรับฟังอย่างเข้าใจโดยที่เก็บข้อมูลเป็นความลับ
ครับ
เราจะสบายใจไม่ต้องบอกชื่อ ไม่ต้องบอกนามสกุล อาจจะบอกแค่มีการสอบถามเพียงแค่ที่อยู่หรืออายุเท่านั้นเพื่อเก็บเป็นสถิติข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนโทรมาจากที่ไหนเราก็อยากรู้ว่าคุณผู้ชมผู้ฟังทางบ้านที่ใช้บริการ1323อยู่ตรงไหนบ้าง
อืม ครับ ครับ
เราจะได้ช่วยเหลือกันในโอกาสต่อๆไปครับ
อืมแล้วกลุ่มของผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ครับพี่เบิร์ดครับเราเจอ ผู้ใช้บริการกลุ่มไหนบ้างครับเป็นคนป่วยไหมหรือว่าอาจจะเป็นประชาชนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
คำถามของมอสดีมากเลยนะครับอย่างที่บอกว่า สภาวะที่เดี๋ยวนี้มันมีการแข่งขันเริ่มมากขึ้น สังคมเมืองมากขึ้น
ครับ
สังคมที่อยู่นอกเมืองก็ยังมีความเป็นเมืองที่เอาความทันสมัยเข้าไป แล้วก็เรื่องปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยการแข่งขันความเครียดความกังวลเขาเรียกว่าความคับข้องใจ หรืออะไรต่างๆที่ต้องต่อสู้กัน ทุกอย่างมันก็เลยมี เดี๋ยวนี้ฐานสุขภาพใจฐานปัญหาสุขภาพใจมันกว้างขึ้น
ครับ
ผู้ที่ใช้บริการ 1323 หรือสายด่วนสุขภาพจิตทั่วประเทศเลยเนี่ยแหละครับ ก็ต้องบอกว่ามีตั้งแต่อายุเท่าที่เจอก็10กว่าๆแต่ถ้าเผื่อว่ามองตัวเลขกลมๆคือ20จนถึงวัยก็ประมาณสัก50กว่าๆ
อื
จะว่าไปก็คือคนวัยทำงานนั่นเอง
ม ครับ
แต่คำถามคือต่ำกว่า20ลงมา อยู่ในระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัย ก็มีโทรศัพท์เข้ามาเรื่องปัญหาสุขภาพจิต
อื
สำหรับ
ม
เราใช้คำว่าเป็นผู้ใช้บริการสุขภาพจิตหรือจิตเวชที่บางทีเราก็คือเข้าใจว่าเขาเป็นผู้ที่ไม่สบายนะครับทางด้านจิตใจก็มีโทรมาเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเป็นช่องทางที่ช่วยเหลือทำให้เขาอาจจะยังไม่ต้องมาพบคุณหมอที่สถานบำบัดหรือบริการทางสุขภาพจิตได้
ครับ ครับ
สำหรับเบื้องต้นที่ทำให้เขาดูแลตัวเอง
ครับ
แสดงว่าก็เป็นประโยชน์กับทุกกลุ่มทุกวัยแล้วก็ทุกหน่วยด้วยครับ
อืมแล้วปัญหาส่วนใหญ่ที่เขาโทรเข้ามาปรึกษาครับพี่เบิร์ตส่วนใหญ่แล้วเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
บางทีเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันน่าจะเป็นเรื่องของแบบปัญหาเรื่องจิตเวชแน่เลยถามว่าคนนั้นป่วยอะไรเป็นโรคอารมณ์แปรปรวนหรือเปล่าคนนี้ดูแล้วมีปัญหาระแวงไหมหรือคิดอะไรแปลกๆแบบที่เราเข้าใจกันแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าอย่างที่บอกสภาวะที่เปลี่ยนแปลงเรื่อย
ครับ
เหล่านี้เราถึงบอกว่าความเครียด แม้กระทั่งแต่เรื่องที่ไม่สบายใจความไม่เข้าใจกันในที่ทำงานหรือ
ครับ
กระทั่งแต่สุขภาพจิตครอบครัวที่บอกครอบครัวเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดแต่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าความไม่เข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่
อื
กระทั่งแต่ปัญหาเลี้ยงลูกหรือปัญหาสื่อสารกันเองในบ้าน
ม ครับ
กระทั่งแต่ที่ทำงานเดี๋ยวนี้เราคงได้ยินบ่อยๆคำว่าการกลั่นแกล้งในโรงเรียนซึ่งต้องบอกว่าที่ทำงานก็มีครับคือคำว่าบูลลี่นี่เองก็มีด้วย
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญหลังนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างที่เริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นว่าเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับก็คือ เรื่องของคู่ชีวิต
อื
บางทีเด็กมหาวิทยาลัยทะเลาะกันเองเลิกกันกับแฟนก็รู้สึกว่าเป็นปัญหาใหญ่
ม ครับ
แต่ก็เราก็เข้าใจเขาครับเพราะว่าในวัยคนอายุ 18-20 เนี่ย แน่นอนเวลาคนไปดูขอไปใช้บริการหมอดูทำนายต่างๆยังไม่พ้นเรื่องความรักเลย แต่บางทีเขาก็เลยอยากจะมามีพื้นที่ในการช่องว่างคุยเรื่องสุขภาพใจของเขาอะ ว่าเขาถูกไม่ได้รับการยอมรับถูกปฏิเสธอาจจะมีความรู้สึกเสียใจผิดหวังแต่ก็อาจจะไม่ถึงป่วยก็ได้
ครับ อื
นอกจากนี้คนที่ทำงานก็คงเครียดปรับตัวไม่ทันถูกย้ายงานหรือบางทีโยกย้ายตำแหน่งงานรู้สึกว่า
ม
บางอย่างมันไม่ใช่ที่ของเขาทั้งที่เขาก็อยู่มาอย่างดีขึ้น
ครับ
ถ้าคนมีสุขภาพจิตดีก็มองว่าโอ้ดีจังเลยมีโอกาสเข้ามาท้าทายทำให้เขามีแสดงความสามารถแต่บางคนก็ตรงกันข้ามคือ ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัว ช่วงนั้นอาจจะเหมือนแผ่นเสียงตกร่องครับที่รู้สึกว่าขอคุยเพื่อคลายความทุกข์ใจของเขา
อืม ครับ
โอ้แสดงว่าอย่างที่มอสบอกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นทุกจุดเลยครับที่เป็นปัญหาสุขภาพใจหมดเลย
ครับ จริงๆแล้ว มีผู้รับบริการเกือบทุกกลุ่มวัยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็ก10กว่าหรือว่าวัยรุ่นวัยทำงานหรือไปจนถึงอาจจะเป็นวัยผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมครับในกลุ่มที่เข้ามาก็จะมีปรึกษาเรื่องทั้งความรักครอบครัวการงานอะไรถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วแบบนี้ทางผู้ให้คำปรึกษาครับเขาจะมีวิธีการหรือว่ารูปแบบการช่วยเหลือเมื่อมีผู้รับบริการโทรเข้ามาเนี่ยเขาจะมีวิธีการช่วยยังไงบ้างครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปเรื่องของคำว่าหัวข้อของวันนี้ที่ Mental Health Around เนี่ยคุยกันก็คือบอกว่าสายด่วนสุขภาพจิต คนฟังแปลกหน้าแต่ฟังอย่างเข้าใจแล้วรู้สึกว่าได้รับการช่วยเหลือเนี่ย ก็ต้องบอกว่า คนที่เป็นวัยทำงานโทรเข้ามาสิ่งที่เราให้บริการกับเขาคือ รู้สึกว่าเราใช้การฟังอย่างตั้งใจเพราะเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าคนฟังน้อยลง
ครับ
บางทีในบ้านเองบอกว่าพ่อก็กับคุณแม่ฟังหนูอยู่ เพื่อนที่ทำงานก็เป็นหัวหน้างานบอกเราก็ฟังน้องที่มาฝึกงานใหม่ๆหรือทำงานแล้วขอความช่วยเหลือแก้ไขแต่จริงๆก็จะพบว่าฟังได้ไม่กี่คำก็รีบเสนอความเห็นส่วนตัวหรือมุมมองประสบการณ์ที่คิดว่าดีที่สุดให้กับคนที่เขากำลังขอความช่วยเหลือ แต่สุดท้ายเขาก็ยังเป็นเสียงสะท้อนนะครับแม้กระทั่งแต่ให้บริการที่หน่วยบริการของคลินิกสุขภาพใจหรือโรงพยาบาลจิตเวชที่เราทำงานอยู่เนี่ยก็พบว่ามีเสียงสะท้อนกลับมาว่าเดี๋ยวนี้มีคนฟังผมน้อยลง
อื
มีคนฟังดิฉันน้อยลง
ม ครับ
ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเป็นพูดคำแรกออกมาคือ ผมอยากได้คนฟังอย่างเข้าใจ แต่คำว่าฟังอย่างเข้าใจก็คงไม่ได้เหมือนกับ เวลาเราไปยืนอยู่หน้ารูปปั้นแล้วเราก็บ่นพูดกับรูปปั้นหรือแม้ก็บางคนเป็น เลี้ยงน้องแมวน้องหมาอยู่เนี่ยบางทีก็แค่ลูบขนมันเบาๆแล้วพูดกับมันด้วยบางคนก็มีเจ้าตุ๊กตาน้อยอยู่ประจำตัวเหมือนคอยพิทักษ์ใจอยู่เนี่ย แต่เขาก็ แค่ไปอยากบอกว่าเขาอยากให้มีคนฟัง
อื
แต่ฟังอย่างตั้งใจพิเศษกว่านั้นคือ
ม ครับ
เราต้องมีคนส่งสารแล้วก็รับสารแสดงว่าฟังอย่างตั้งใจก็คงต้องฟังทุกๆอย่างของความทุกข์ แล้วก็พูดคุยกัน แม้กระทั่งแต่บางทีเดี๋ยวนี้บริการทั้งคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมจะคุ้นกับสิ่งที่ พี่ชอตพี่สายทิพย์คุยเรื่อง
อา
ใน Club Friday ยังรู้สึกเลยว่าอ๋ออันนั้นอาจจะเป็นแบบขอปรึกษาผ่านช่องทางต่างๆแล้วรู้สึกว่ามีคนฟังและมีคนตอบ
ครับ
แต่สายด่วนสุขภาพจิตจะเหมือนมีผู้ให้คำปรึกษาทางสุขภาพจิตเนี่ยอยู่ใกล้ๆ
ครับ
รับฟังอย่างตั้งใจ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสทำความเข้าใจกับหัวใจของเขา กรมสุขภาพจิตในช่วง 2-3 ปีตั้งแต่สถานการณ์โควิด -19 นะครับเราให้ ความสำคัญรณรงค์กับสุขภาพจิตเรื่องหัวใจมีหู
อื
หัวใจที่อยู่ทางซ้ายอกที่ว่าตรงกลางค่อนไปทางซ้ายเนี่ย
ม
มีหูคือ เรารู้สึกว่าหัวใจของเราลึกๆเนี่ยเปิดหูไว้สำหรับฟังอย่างตั้งใจด้วยการฟัง ภาษาพูด ฟังด้วยตาฟังด้วยหูแล้วก็ฟังด้วยใจ
ครับ
ภาษาพูดฟังด้วยหูภาษากายเนี่ยฟังด้วยตาครับแต่ภาษาใจคือการฟังเรื่องอารมณ์ความรู้สึก ทัศนคติ ซึ่งเขาคนที่ใช้บริการนะมักจะสะท้อนกลับมาว่า อุ่นใจอิ่มใจ แล้วเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะเอาเรื่องที่ไม่สบายใจของตัวเองบางทีเป็นเรื่องแบบ
อืม
ไม่สบายใจมากๆเลยหลังจากผิดหวังอกหักความรักตกงานก็ดีถูกย้ายงานก็ดีหรือแม้กระทั่งไม่เข้าใจว่าเพื่อนแสดงออกท่าทีแบบนี้หมายถึงตัวเองถูกปฏิเสธการยอมรับจากกลุ่ม
ครับ
พอมันรู้สึกว่ามีคนฟัง แล้วพลังในการรับฟังเนี่ย มีประสิทธิภาพมากทำให้เขารู้สึกว่า คนที่เขาขอปรึกษาหรือความช่วยเหลือเนี่ย มีเห็นว่าตัวเองมีคุณค่า มีความหมายแล้ว เหมือนเขารู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ดีขึ้นมีความสำคัญแล้วก็สบายใจ
อืม ครับ
แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็คงต้องกลับมาดูว่า เราก็มีกระบวนการต่างๆหลังจากการฟังครับมอส คือกลับมาดูซิว่า แล้วจะชวนให้เขาเห็นมุมมองที่แตกต่างยังไง
ครับ
นั่นคือการปรับความคิด ปรับอารมณ์และพฤติกรรมหรือกระทั่งแต่เข้าใจหัวอกลึกๆของความทุกข์ของเขา
อืมคือนอกจากจะรับฟังอย่างตั้งใจแล้ว เราเองก็ยังสะท้อนให้เห็นมุมมองต่างๆที่บางทีผู้รับบริการเองก็อาจจะมองไม่เห็น
หรือคาดไม่ถึงด้วยซ้ำ
อา ครับโอ้โฮจริงๆแล้วเรียกว่าเหมือนได้เข้ามานั่งคุยกับนักจิตวิทยา แบบนี้เลยไหมครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าเวลาที่เราให้บริการแล้วเคยมีโอกาสได้ถามความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาสะท้อนกลับมา
ครับ
เขาก็รู้สึกเหมือนกับแบบ มีใครสักคนฟังอยู่ใกล้ๆแบบใกล้มากๆเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกอุ่นใจสบายใจที่ไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลด้วย
อืม
จนเขาก็กลับมาโทรกลับมาซ้ำหรือถ้าสมมุติว่าคนที่ต้องขอความช่วยเหลือแล้ว
ครับ
ต้องเข้าสู่ระบบการรักษาหรือทำอะไรต่างๆเพื่อช่วยเหลือมากกว่านั้นเขาก็รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นว่าไม่เขินอาย
ครับ
ที่จะเดินเข้าไปสู่การรักษาขนาดเราเองเนี่ยยังต้องมีช่างตัดผมประจำบ้านเนาะ
ครับ
เรามีคุณหมอดูแลในคลินิกตั้งแต่เราเป็นเด็กจนกระทั่งโตเราก็รู้สึกว่าไปคลินิก ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพกายแล้วอุ่นใจ แต่อาจจะสภาพสังคมเราทุกวันนี้อาจจะมองมุมว่าใครเดินเข้าไปปรึกษาคลินิกสุขภาพใจแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้มีปัญหาอะไรแปลกๆหรือเปล่า
อื
ทั้งที่จริงๆเราอาจจะเคยรู้ไหมว่าเขาอาจจะอยากคุยกับใครสักคนเพื่อทำให้รู้สึกว่า
ม
สบายใจคลายความทุกข์ด้วย อย่างเงี้ยเราก็อาจจะชวนให้เกิดมุมมองใหม่ที่ดีครับว่าถ้าเราทุกข์ใจเราโทรปรึกษาได้ หรือวันหนึ่งที่เราต้องการความช่วยเหลือจริงๆจากผู้ให้บริการสุขภาพใจเนี่ย
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเรายินดีจะพร้อมที่จะเข้าไปแล้วก็ มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอะเพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าเราสบายกายเราก็มีความสุข โอ้ถ้ายิ่งสบายใจเราคงยิ่งมีความร่าเริงแจ่มใสแล้วก็เป็นตัวบอกเลยว่าเรามีสุขภาพจิตที่ดีด้วยครับ
อืมครับแล้วแบบนี้ ผู้รับบริการนะครับถ้าบางท่านอาจจะเจอปัญหาว่าโทรเข้ามาแล้วมีปัญหารอสายนานๆไม่ได้คุยสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ เรามีคำแนะนำอะไรเพิ่มไหมครับ
จริงๆเราก็รู้สึกลำบากใจนะครับขนาดเราเองเวลาเราโทรศัพท์ไป call center ที่ไม่ใช่มิจฉาชีพเนาะ
ครับ
อันนี้ข่าวไปถึงคนที่มีจุดประสงค์ที่ทำให้บางทีการโทรศัพท์ ไปที่อื่นก็ตกใจเวลามีคนโทรมาเป็นธรรมดาครับโทรไปขอความช่วยเหลือจากธนาคารหรือ หน่วยที่ให้บริการเรื่องบัตรเครดิตกระทั่งแต่สายการบินหรืออะไรตามที่เราต้องการโทรไปมากกว่า มอสลองคิดดูสิครับไม่ต่ำกว่า6นาทีในการรอสาย
อืม
เก่งสุดก็ประมาณ1นาที แต่เผอิญว่าเดี๋ยวนี้ก็เรายอมรับว่าปัญหาสุขภาพใจเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วคุยได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องบอกว่า อาจจะ ให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับมาระหว่างที่กำลังรอสายก็ถือโอกาสได้สำรวจใจตัวเองก่อนที่จะรอสายครับ
ครับ
เขาจะได้รู้สึกว่าอ๋อฉันก็ได้เตรียมความพร้อมไม่ตกใจเกินไปว่าโทรไปแล้วเดี๋ยวมีคนรับทันทีบางทีบางคนตกใจก็
อ๋อ
ตกใจรีบวางสายเป็นไปได้ไหมครับรอสายก็รอใจตัวเอง
ครับ
แต่ถึงตรงนั้นเนี่ยพอเขาโทรติดเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเคยถามเหมือนกันว่า โทรศัพท์รอนานไหมครับ แล้วเป็นยังไงบ้างบางทีเขาก็บอกโอ้ไม่นานเลยเขารอได้เพราะเขาจะได้ทบทวนตัวเองเหมือนกัน
อื
แล้วหลังจากนั้นเราก็ให้บริการเขาแล้วพูดคุยเพื่อช่วยความช่วยเหลือเขาเนี่ย
ม
หลังเรียกว่าเกือบทุกสายวางสายไปก็รู้สึกว่าเหมือนอิ่มใจมากๆกับสิ่งที่ตัวเอง
ครับ
ใช้เวลาอันมีค่าโทรศัพท์เข้ามาครับ
ครับอ๋อจริงๆแล้วมันก็อาจจะมีบ้างในช่วงเวลาที่มีผู้เข้ารับบริการเยอะๆใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีการรอสายบ้างแต่ในช่วงที่รอเนี่ยเราเองก็สำรวจตัวเองไปด้วยนะครับเตรียมข้อมูลไปด้วยใช่ไหมครับแล้วแบบนี้ มันมีช่วงไหนไหมครับที่แบบจะมีคนใช้บริการเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลองกลับมาง่ายๆครับแม้กระทั่งแต่ห้างสรรพสินค้าหรือตลาดที่เราไปซื้อของเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็คงจะไปตอนช่วงหลังเลิกทำงาน
อ๋อ
เด็กๆก็คงหลังเลิกเรียนหนังสือซึ่งมีตลาดมาขายของหน้าโรงเรียนใช่ไหมคืรับ
ครับ อ ม
เพราะฉะนั้นคงไม่แปลกใจก็คงหลังเลิกงานที่เขารู้สึกว่าเขามีเวลาให้กับตัวเองมีพื้นที่ให้ตัวเองมากขึ้น ก็คงน่าจะมาสัก5 โมง6 โมงเย็นยาวไปจนถึงก่อนเที่ยงคืนเลย ซึ่งจากประสบการณ์ที่เคยได้ให้บริการทางสุขภาพจิตที่เป็นสายด่วนสุขภาพจิตเราเนี่ยนะครับหรือฮอตไลน์ที่เราย่อคำเนี่ยนะครับ
อืม
ก็พบว่าโถช่วงเย็นๆจนกระทั่งก่อน คุณผู้ฟังเข้านอนเนี่ยโทรศัพท์มาเยอะเลยเนาะ
อื
แต่จะว่าไปถ้าเกลี่ยทุกๆเวลาก็น่าจะไม่แตกต่างจากบริการอื่นครับ
ม ครับ
แต่หลังเที่ยงคืนก็ถามว่ามีไหมมีสิครับเพราะว่าเคยรับสายจากต่างประเทศด้วย
โอ
ซึ่ง้เวลาของเขาเนี่ยเขาคือเวลา
ช่วงกลางวันช่วงเช้าช่วงบ่ายประมาณนี้ใช่ไหมครับ
กลางวันบ้านเขา ใช่ครับเขาเป็นกลางวันแต่เราเป็นกลางคืน
อื
อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีโอกาสโดยที่สบายใจได้นะครับไม่ได้เอ่ยชื่ออยู่แล้วก็มีโทรศัพท์มาจากทั้งอังกฤษกับอเมริกาด้วย
ม โอ้
ตัวเองมีประสบการณ์ได้รับมาเมื่อล่าสุดเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
โทรมาจากสหรัฐอเมริกาครับ
อื
แล้วก็แบบเชื่อใจเขาด้วยนะว่าโทรมาจริงๆแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกันจนรู้ว่าอ๋อเดี๋ยวนี้มีเคล็ดลับในการโทรว่า
ม
ก็เป็นโทรศัพท์ เคลื่อนที่หรือมือถือจากเมืองไทยที่สามารถเปิด บริการแล้วก็โรมมิ่งกันมาได้แล้วพอโรมมิ่งมาเสร็จเนี่ยไม่เสียค่าบริการเลยเพราะว่ากด1323ฟรี สังเกตไหมครับอยู่ทวีปอเมริกาหรือยุโรปเองโทรมายังฟรีเลยแสดงว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
คนไทยทุกคนเพราะ1323สำหรับประชาชนคนไทยครับ เราสามารถที่จะบอกได้ว่าโทรได้ทุกเวลาเลยหากคุณไม่สบายใจ และที่สำคัญคือถ้าหลังเที่ยงคืนไปแล้ว คุณผู้ฟังยังอาจจะยังแบบ ยังบางคนยังติดงานอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากคุยหลังนั้นเนี่ย ก็มีผู้ให้บริการตลอด24ชั่วโมงครับ
ครับ จริงๆแล้วช่วงเวลาที่รับบริการเนี่ยเราสามารถโทรได้ตลอดเลยนะครับก็จะมีผู้ให้บริการคอยรับสายทุกท่านอยู่นะครับก็สำหรับวันนี้ เรียกได้ว่าเราได้ทำความรู้จักกับสายด่วนสุขภาพจิตกัน อย่างครบถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มาที่ไปหรือ สถานการณ์นะครับผู้รับบริการในปัจจุบันเนาะไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ที่เจ็บป่วยเท่านั้นนะครับใครที่มีปัญหาไม่สบายใจหรือมีปัญหาที่อยากจะระบายพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสบายใจขึ้นหรือว่าปรึกษาปัญหานะครับ สายด่วนสุขภาพจิตเองก็ยินดีที่จะให้บริการกับทุกท่านนะครับผ่านหมายเลข1323นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เบิร์ดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลกับเรานะครับอีกเช่นเคยท่านสามารถติดตามรายการ Mental Health Around ของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับโรงพยาบาลสวนปรุงเราก็จะมีความรู้นะครับความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตมาพูดคุยให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้เราเองต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ